ไปอีกรอบอีกรอบไปไหมเนี่ย ไปแล้วครับ แมว มิกกี้ มาเร็วมาเร็ว มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ไอ้โดนแสงมา ไปแล้วเห็นไหมทุกคน โดนแสงมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มิกกี้มิกกี้ ไอเนี่ยน่าจะออกไม่ได้นะครับโดนขัง ออกมาแล้วมาแล้ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยโคตรสวย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วมิกกี้ โอ้ยโอ้ยโคตรสวยโอ้โหบินโคตรนานรอบนี้ไอ้สัตว์ เฮีย แม่งเย็ดแม่ แม่งตกใจหมดเลย อันนี้อยู่นี่นะครับ โอ้โห แม่งสั่นเลย